พุทธวิธีชนะมาร จากบทสวดพระพุทธชัยมงคลคาถา หรือพาหุงที่เราสวดกัน พาหุงสะหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง,....ค๎รีเมขะลัง อุทิตะโฆระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา ชิต๎วา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ พระจอมมุนีได้ชนะพญามารผู้นิรมิตแขนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือ ขี่คชสารครีเมขระ พร้อมด้วยเสนามาร โห่ร้องก้องกึก ด้วยพระธรรมวิถีทานบารมี เป็นต้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ทานบารมี พิชิตพญามารวสวัตตีมาราธิราช หลังจากที่พระมหาบุรุษ พระโพธิสัตว์สิทธัตถะได้ทรงพิจารณาแล้วว่า การบำเพ็ญทุกขกิริยานั้นมิใช่ทางพ้นทุกข์ จึงทรงเลิกการบำเพ็ญทุกขกิริยา และได้ทรงหันมารำลึกถึงความหลัง ครั้งที่พระองค์ทรงบำเพ็ญสมาธิภายใต้ต้นหว้า ในพระราชพิธีแรกนาขวัญที่กรุงกบิลพัสดุ์ จึงทรงเห็นว่าการบำเพ็ญเพียรทางจิตน่าจะเป็นหนทางที่จะทำให้บรรลุโมกขธรรมได้ คิดได้ดังนั้นแล้วจึงทรงตั้งพระทัยว่าจะทำให้พลังกายกลับคืนมา จึงได้ทรงออกภิกขาจาร หลังจากนั้นก็เสด็จไปยังต้นอชปาลนิโคธหรือต้นไทรอันเป็นที่เลี้ยงแพะ ซึ่งในแถบนั้นมีหมู่บ้านอยู่ และนางสุชาดาได้ถวายข้าวมัทุปายาตเพราะสำคัญผิดคิดว่าพระองค์ทรงเป็นเทวดา ประจำต้นไทรที่นางเคยมาบนบานศาลกล่าวไว้ และหลังจากนั้นพระองค์ทรงรับข้าวมัทุปายาตเป็นข้าวสุกที่หุงด้วยน้ำนมและน้ำผึ้งมีความเหนียวนุ่มสามารถปั้นได้ทั้งถาดทองคำ และทรงนำเอาถาดนั้นไปลอยในแม่น้ำเนรัญชรา กระทบกับถาดทองคำอีก3ใบ ซึ่งพระพุทธเจ้า3พระองค์ก่อนก็ได้ทรงเสี่ยงทายเอาไว้ พญากาลนาคราชซึ่งนอนมาหลายกัปตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระองค์แรกก็ได้ตื่นขึ้นมารำพึงว่า เมื่อวานนี้ก็มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ไป วันนี้ก็มาอีกแล้วหรือ พระคัมภีร์พระสัมภารวิบากกล่าวว่า หลังจากนั้นแล้วพญากาลนาคราชก็กลับไปนอนหลับต่อ แต่ว่าในคัมภีร์ปฐมสมโพธิกถาได้กล่าวว่าได้พาพวกนางนาคบริวารไปเข้าเฝ้าพระโพธิสัตว์ หลังจากที่ทรงลอยถาดแล้วระหว่างทางกลับก็พบกับพราหมณ์ที่ชื่อว่าโสธิยะแบกหญ้ากุสะหรือที่เราเรียกว่าหญ้าคา แต่ว่าบางแห่งบางท่านท่านสันนิษฐานเอาไว้ว่าน่าจะเป็นตะไคร้หอม มาเห็นอากัปกิริยาของพระโพธิสัตว์ก็เลื่อมใสจึงได้ถวายหญ้ากุสะแก่พระองค์ พระโพธิสัตว์ก็เสด็จไปพบกับต้นไม้ที่ชื่อว่าอัสสัตถะซึ่งมีอายุราว39ปีซึ่งในคัมภีร์ได้กล่าวว่าต้นไม้นี้เป็นสหชาติเกิดวันเดียวกับที่พระโพธิสัตว์ประสูติ ทรงเห็นว่ามีร่มไม้ใบหนาใกล้กับแม่น้ำเนรัญชราเหมาะแก่การประทับนั่งเพื่อเจริญภาวนาจึงได้ปูลาดหญ้ากุสะเพื่อที่จะเป็นที่ประทับนั่ง ขณะนั้นเองก็บังเกิดอภินิหารกลายเป็นรัตนบัลลังก์หรือจะเรียกว่าบัลลังก์แก้ว พระองค์ทรงประทับนั่งตั้งมั่นในพระทัยว่าแม้ว่าเลือดเนื้อเอ็นกระดูกในกายจะเหือดแห้งไปก็ตามทีหากไม่บรรลุความสำเร็จที่จะพึงได้ด้วยความเพียรบากบั่นของลูกผู้ชายแล้วไซ เราจะไม่ยอมลุกขึ้นเด็ดขาด ในวันนั้นวันที่14ค่ำเดือน6พญามารวสวัตตีมาราธิราชผู้ปกครองสวรรค์ชั้น6ฝ่ายมารผู้ที่เปรียบเสมือนบุคลาธิฐานของกิเลสในใจมนุษย์ได้ดำริว่า พระสิทธัตถะจะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและพ้นจากห่วงคือกิเลสแห่งเรา เราจักไปทำลายการบำเพ็ญของพระสิทธัตถะ จึงได้เตรียมพลโยธีเหล่ามารและพญามารนั้นประทับนั่งบนคอช้างนามว่านาลาคีรีเมขระ ในชั้นแรกได้มอบให้ธิดามารคือราคะตัณหาอรดีได้ไปยั่วยวนพระสิทธัตถะให้ลุกขึ้นเลิกการบำเพ็ญเพียรแต่ก็ไม่สำเร็จ จึงได้ออกไปเองยกกองทัพมาประจันหน้าณพระแท่นวัชระอาสน์ที่ประทับของพระโพธิสัตว์ ในขั้นแรกได้ใช้อิทธิฤทธิ์ต่างๆให้พระโพธิสัตว์ทรงหวาดกลัวและลุกหนีบันดาลให้เป็นลูกไฟบ้างพายุใหญ่บ้างเมฆฝนบ้าง แต่ก็กลับตกลงมาเป็นของสักการะพระสิทธัตถะไปสิ้น จึงได้พยายามใช้วิธีเสียงข้างมากโดยกล่าวตวาดพระสิทธัตถะซึ่งขณะนั้นประทับนั่งพระหัตถ์ซ้ายวางลงบนตักพระหัตถ์ขวาวางลงพระชานุหรือหัวเข่า
สิทธัตถะท่านจงลุกหนีจากรัตนบัลลังก์แห่งนี้เถิดไฉนยังนั่งอยู่ได้เล่า รัตนบัลลังก์นี้เป็นของเราเกิดด้วยบุญของเรา
พระโพธิสัตว์ท่านได้ตอบว่า
พญามารเอ่ยเราจักเล่าให้ท่านฟัง เมื่อแรกมาถึงณที่แห่งนี้ บัลลังก์นี้ก็เป็นของเรา แล้วท่านจะให้เราลุกหนีจากรัตนบัลลังก์พระโพธิสัตว์ พญามารเอ่ยท่านว่ารัตนบัลลังก์นี้เกิดด้วยบุญของท่าน เราอยากรู้ว่ามีใครรู้เห็นเป็นพยานให้ท่านบ้างเล่า ก็หมู่เสนามารนี่แหละคือพยานของเรา พญามารเอ่ย เราจะเล่าให้ท่านฟัง เมื่อแรกมาถึงณที่แห่งนี้ เราเอาหญ้าคา8กำมือมาเรียงรายใต้ต้นอัสสัตถะ และตั้งจิตอธิษฐานทันใดนั้นก็พลันเกิดเป็นรัตนบัลลังก์ด้วยการอธิษฐานจิตของเรา ฉะนั้นบัลลังก์นี้จึงเป็นของเรา แล้วท่านจะให้เราลุกหนีจากรัตนบัลลังก์นี้หาควรไม่ ท่านมีพยานเราเองก็มีพยาน ท่านมีพลโยธาเราเองก็มีพลโยธา เราจึงกล้าหาญอยู่ได้ในที่นี้ สิทธัตถะท่านอย่าพูดจาเหลวไหลท่านนั่งอยู่คนเดียวแท้ๆแต่พูดว่ามีพลโยธาเหมือนอย่างเราไหนเล่าพลโยธาของท่าน
พญามารเอ่ยเรานี้มีบารมี30ทัศเป็นพลโยธามีปัญญานี่แหละเป็นพยาน คำว่าบารมี30ทัศ นั่นหมายถึงการบำเพ็ญบารมีในชาติก่อนๆของพระโพธิสัตว์มีทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาในระดับต้นระดับกลางระดับสูงรวมเป็น30ครั้นตรัสดังนี้แล้วทรงระลึกถึงการบำเพ็ญบารมีผ่านมาทุกภพทุกชาติและได้หลั่งน้ำทักษิโณทกลงบนพื้นดินขณะนั้นทรงใช้พระดัชนีขวาคือนิ้วชี้ข้างขวาชี้ลงบนพื้นธรณีและทรงอธิษฐานอ้างเอาพระบารมี30ประการเป็นพยาน ในคัมภีร์ปัญจสูทนีอัฏฐกถามัชฌิมนิกายได้กล่าวว่าขณะนั้นพื้นพระสุธาราวกับรับรู้ว่าพระองค์ตรัสได้สะเทือนขึ้น และพื้นพระสุธาได้พลิกตลบผลักเอาพญามารและเสนามารกระเด็นไปถึงขอบจักรวาล ส่วนคัมภีร์ปฐมสมโพธิกถากล่าวว่า เมื่อทรงอ้างเอาพระบารมี30ทัศเป็นพยานแล้วก็เกิดรูปนารีผุดขึ้นมามีนามว่าวสุนธราได้ประนมนมัสการพระโพธิสัตว์และได้บีบมวยผมของตนทำให้เกิดมหานาทีใหญ่ทำให้กองทัพพญามารแม้แต่ช้างนาราคิรีเมฆถูกสายน้ำพัดแตกกระเจิงไปหมด พญามารเห็นพระบารมีของพระโพธิสัตว์ทำให้กองทัพของตนแตกกระเจิงไปเช่นนี้ก็กลับเกิดศรัทธาขึ้นมาจึงเปล่งคำสดุดีพระโพธิสัตว์ว่า
ข้าแต่บุรุษอาชาไนย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ ข้าแต่บุรุษผู้สูงสุด ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ ในโลกนี้กับทั้งเทวโลกไม่มีใครเทียบพระองค์ได้อีกแล้ว พระองค์คือพระพุทธเจ้า พระองค์คือพระศาสดา พระองค์คือพระมุนี ผู้มีอำนาจเหนือมาร พระองค์คือผู้ฉลาดในกิเลสที่นอนเนื่องในสันดาน พระองค์ส่งข้ามได้แล้ว ก็จะยังหมู่สัตว์นี้ให้ข้ามตามด้วยได้
หลังจากนั้นแล้วพญามารก็กลับไปอย่างที่อยู่ของตนอย่างผู้แพ้ และพระโพธิสัตว์ก็ทรงบำเพ็ญเพียรต่อและได้บรรลุญาณตามลำดับ ในปฐมยามได้บรรลุทิพจักขุญาณคือญาณทำให้เกิดตาทิพย์ที่มองเห็นชาติแต่หนหลังของพระองค์ทำให้ทรงเห็นโทษภัยและความทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด ในมัชฌิมยามทรงบรรลุจุตูปปาตญาณทรงเห็นการเกิดการจุติการดับของสัตว์มองเห็นกรรมของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในปัจฉิมยามทรงบรรลุอาสวัคยญาณคือญาณเป็นเครื่องที่ทำให้อาสวะกิเลสสิ้นไป ในยามเช้าของวันขึ้น15ค่ำเดือน6เวลาที่คนบางคนตื่นบางคนหลับแต่พระองค์ทรงตื่นแล้ว ตื่นจากการหลับในห้วงแห่งตัณหา ทรงกำจัดซึ่งอาสวะกิเลสทั้งปวง พระทัยของพระองค์เบิกบานยิ่งเพราะความสว่างแห่งจิตอันปราศจากกิเลสเครื่องร้อยรัด พระสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว หากท่านเกิดความหวาดกลัว เกิดความคลั่นคล้ามเกิดความไม่มั่นคงในจิตใจ สามารถที่จะใช้บทนี้ในการสวดภาวนาเจริญสติ ตั้งจิตใจให้เข้มแข็งตั้งมั่นโดยอาศัยการระลึกถึงเหตุการณ์แห่งชัยชนะที่พระพุทธองค์ทรงชนะพญาสวัตตีมาร ประเสริฐนักแล